สวัสดีครับ วันนี้พ่อไหวก็อยู่ที่ วัดป่าหนองแก้วนะครับ อยู่ใน วิหารหลวงปู่ใหญ่ครับ ซึ่ง ในวิหารหลวงปู่ใหญ่ที่พ่อไหวก็เข้ามากราบไหว้ จุดธูปนะครับไม่ได้จุดธูปหรอกครับ เพราะว่าไม่มีไฟแช็กก็เลยเอาธูปปักเฉยๆแล้วก็อธิษฐาน ขอโชคขอลาภจากหลวงปู่ใหญ่ ขอให้ได้เลข2ตัวไปฝาก FC ของพ่อไหว ขณะนี้ พ่อไหวก็ได้ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยนะครับทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ มาถ่ายทำเอาไว้ให้เห็นกันก่อนครับว่านี่พ่อไหวที่มาอยู่ที่ วิหารหลวงปู่ใหญ่จริงๆครับวันนี้นะฮะมาที่วิหารหลวงปู่ใหญ่จริงๆครับ ให้เห็นชัดเลยนะครับ ว่า ถ่ายทำเอาไว้นะครับ เพราะว่าพ่อไหวจะ หลังจากนี้พ่อไหวจะพาไปดูตัวเลขครับ ตัวเลขที่ ตัวเลข หมายเลข เป็นเลข เลขวิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับเลขวิหารหลวงปู่ใหญ่ที่งวดที่แล้วพ่อไหวมาถ่ายทำเอาไว้ แล้วก็ไม่ได้ลงเป็นตัวเลขเอาไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อไหวก็ จะพาไปดูตัวเลขตามพระพุทธรูปต่างๆนะครับ เราจะจับตัวเลขจากตรงนั้นมาใส่นะครับ ว่าให้ มาจับใส่นะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ ซึ่งมีตัวเลขอยู่ไม่กี่ตัวหรอกครับ แต่ต้องเข้าทุกงวดครับ เข้าทุกงวดนะฮะเข้าทุกงวด ไม่เคยพลาดแล้วครับ แต่พ่อไหวจับเลขใส่ไม่ถูกเองครับ ไปตามพ่อไหวไปครับ อันนี้คือทางออกนะครับ ทางออกมาประตู แล้วก็จะออกไปดู ที่ เลขครับ เป็นเลขของหลวงปู่ใหญ่ครับ เลขที่วิหารของหลวงปู่ใหญ่นะครับ ซึ่งพ่อไหวก็ มาถ่ายทำเอาเที่ยวก่อนนี้ก็พ่อไหวก็ได้ไป แต่ไม่ได้ลงเป็นตัวเลขให้เฉยนะครับ แต่ว่ามันตัวเลขมันก็มีอยู่แล้วนะครับ ตัวเลขถ้าใคร ติดตามพ่อไหวก็จะเห็นนะครับ ว่าพ่อไหวได้ ถ่ายทำจริงครับนี่ครับ195นะครับ เข้าเต็มๆนะครับทับ1ครับ195ทับ1วิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับ เลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่ซึ่งก็เข้าเต็มๆนะครับ เข้าเต็มๆทั้งบนทั้งล่างนะครับ195นะครับ95 59 19 91 51 15นะครับ ซึ่งเป็นเลขแค่3ตัวครับ เลขแค่3ตัวแต่ว่ามันเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ นี่นะครับ ที่ผมไว้มาถ่ายทำนะครับ ตามพ่อไหวไปครับพ่อไหวจะพาไปดูตัวเลขตามพระพุทธรูปต่างๆครับ ซึ่งวันนี้พ่อไหวก็จะมาพาไปเอาที่ ตัวเลขกับพระนารายณ์แล้วก็พระทิพเนตร แล้วก็อีกพระอีกองค์หนึ่งนะครับ จะเป็นเอาแถวเดียวครับแถวฝั่งนี้นะฮะ แถวฝั่งนี้เดี๋ยวพ่อไหวจะให้ดูตัวเลขก่อนนะครับ ว่าตัวเลขมันอยู่ตรงไหน ซึ่งตัวเลขนี้อยู่ฝ่ามือครับ ฝ่ามือนะฮะนี่ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ มันเหมือนเลขเป็นเลขศูนย์นะครับเป็นเลขศูนย์นะครับ นะครับเป็นเลขศูนย์ เป็นเลขศูนย์ แต่ว่ามันมีขีดโค้งหางยาวๆนะครับ ขีดโค้งลงมาเป็นหางยาวๆ เห็นไหมครับ เหมือนเป็นเลขศูนย์นะครับพ่อไหวที่แรกพ่อไหวว่าเอ๊ะจะตีเป็นเลขอะไรดี ตีเป็นเลขอะไรดี เพราะว่ามีโค้ง หางยาวด้วยนะครับ เหมือนเลข9ไปอย่างนั้นนะครับแต่ว่าพ่อไหวก็เลยตีเป็นศูนย์นะครับ ตีเป็นศูนย์ไปนะครับ แล้วก็ ที่พระทิพเนตรนะครับ ไปดูพระทิพเนตรครับ ที่พระทิพเนตรนะครับนี่ นะครับ ที่พระทิพเนตรนี่ก็อยู่ฝ่ามือเหมือนกันครับอยู่ในฝ่ามือใช่ไหมครับ ฝ่ามือนี่เป็น เลข3นะครับ ฝ่ามือนี่เห็นเป็นเลข3ชัดเลยเห็นไหมครับ เห็นเป็นเลข3เลย เห็นเป็นเลข3นะครับแต่เป็นที่เป็นตัวเลขนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นเลข9นะครับ ตรงนี้คือเป็น หมอนลักษณะหมอนหนุนข้างนะครับแต่ว่าลักษณะรูปร่างเป็นเลข9ครับ เลข9นะครับ เป็น9นะครับ ซึ่งถ้าเอา3ตัวนี้เข้ามาใส่กันนะครับ มันคงจะเป็น039นะครับ039หรือ390นะครับ หรือ93เป็นอย่างนั้นนะฮะ9339ถ้าตีเป็น2ตัวนะครับ9339 9339แล้วก็ ตีเป็น9009 9339 3003ไปอย่างนั้นนะครับเห็นไหมครับ แล้วพ่อไหวจะพาไปดูเลขอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งกับพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปปาง ปางคันธราชนะครับปางคันธราช หรือปางขอฝนนะครับซึ่งก็จะมีเลขอยู่ ตรงเอวนะครับเอวนะเป็นเลข8นะครับเลข8เห็นไหมครับ เป็นเลข8นะครับ นะ แล้วก็จะจับเลขรวมกันครับ เลขจะมีอยู่3ตัวนะครับ3ตัว ถ้าจะเอาเป็น0 3 8หรือเป็น0 3 9ที่พ่อไหวบอกนะครับ3 4ตัวนะฮะ ซึ่งมันจะเป็นเลขอยู่ อย่างนี้นะครับมันจะเลขตัวนี้ที่พ่อไหวมาทุกครั้งก็ว่าจับเอาเลขพวกนี้นะครับเข้าไป แต่ก็เข้าทุกงวดครับเข้าทุกงวด ไม่เคยพลาดเลยครับไม่เคยพลาดเลยแต่ว่าจับใส่ไม่ถูกเองครับ จับใส่ถูกถ้าท่านผู้ชมเห็นแล้วก็จับใส่เอานะครับจับใส่เอาเพื่อว่าจะมีโชคลาภบ้างครับ นะครับองค์พระรูป องค์ พระปาง คันธราชหรือปางขอฝนก็เอ็มอีบด้วย มีอมยิ้มหน่อยๆนะครับ ลักษณะหน้าตาของท่าน สวยดีนะครับ นะครับ เอาไว้ให้ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเพราะว่าพ่อไหวทำให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ สถานที่ต่างๆครับ ซึ่งตัวเลขก็มีให้เห็น มีอีกอยู่ที่หนึ่งครับคือด้านหน้า เป็นปรางพระ พ่อก็จำไม่ได้เหมือนกันครับแต่ว่าเป็นเลข3ความหน้าลงนะฮะแต่เป็นเลข3เหมือนกันครับเลข3เหมือนกัน ครับ เป็นเลข3เหมือนกันซึ่งซีมีเลข3นี่พ่อไหวก็เห็นอยู่ หลายที่ครับแต่จะให้ดูเป็นตัวเลขที่วันนี้ที่จะเอาไปนะครับ ที่จะเอาไปให้ แปลแล้วก็จับคู่เข้าไปนะครับ จับเป็น2คู่แล้วกันนะครับ จะใส่ตัวเลขไปทั้งหมด4ตัวแล้วก็จับคู่เอานะครับ ว่าจะได้ตัวไหน เราคลิปนี้พ่อไหวก็ให้มีโชคมีลาภทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ